มีชาวบ้านจากซอยสืบศิริซอย 17 กับคุณผู้ชมมาร้องผ่านผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าถนนในซอยเนี่ยทำมานานกว่า 3 เดือนแล้วตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนักเพราะว่ารถเข้าออกไม่ได้จะต้องเดินเข้าออกซอยเพียงอย่างเดียวค่ะ นี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านที่สืบศิริซอย 17 นะคะโดยมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในซอยนี้แจ้งข่าวมายังทีมข่าว KCTV ค่ะโดยทีมข่าวของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจสืบศิริซอย 17 เพราะว่าได้รับแจ้งมาจากผู้ประกอบการธุรกิจซักแห้งอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากซอยนี้เนื่องมาจากว่าเทศบาลนครนครราชสีมาค่ะได้มีการจัดทำโครงการปรับปรุงผิวการจราจรคสล.พร้อมท่อระบายน้ำโดยมีเริ่มลงวันที่เริ่มสัญญา 28 ตุลาคม 2566 กำหนดเสร็จสมบูรณ์สัญญาเนี่ยจริงๆจะต้องเสร็จภายในวันที่ 25 มีนาคม 2567 โดยผู้รับจ้างคือห้างหุ้นส่วนจำกัดชนะวงวิสุทธิ์ก่อสร้างค่ะอันนี้คือเจ้าแรกนะคะที่มารับเหมาก่อสร้าง โดยผู้ร้องเรื่องนี้มานะคะก็คือนายแม็กเป็นเจ้าของธุรกิจดังกล่าวได้เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อประมาณ 3 เดือนก่อนมีผู้รับเหมาได้มาดำเนินการตามปกติแต่พอเวลาผ่านไปก็เงียบหายไป จากนั้นอีกไม่นานก็มีผู้รับเหมาอีกรายเข้ามาแก้ไขแล้วก็มาทำงานต่อแล้วก็ปล่อยให้ถนนมีสภาพที่อยู่อย่างเงี้ยใช้งานไม่ได้ค่ะ โดยระยะเวลาจากวันที่เริ่มปรับปรุงถนนจนถึงปัจจุบันใช้เวลาไปแล้ว 3 เดือนซึ่งนอกจากจะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่ไม่สามารถนำรถเข้าออกได้จะต้องเดินเข้าออกในซอยแค่นั้น เพราะชาวบ้านเองก็เดือดร้อนไม่สามารถนำรถออกมาได้เลยอย่าว่าแต่รถยนต์เลยค่ะรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ยังเข้าออกลำบากเลยเสี่ยงต่อความเสียหายของทรัพย์สินได้ โดยผลกระทบด้านธุรกิจเองก็มีเหมือนกันเนื่องจากว่าผู้ร้องให้บริการด้านซักอบอุตสาหกรรมก็คือการนำผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้าเช็ดตัวของโรงแรมต่างๆในโคราชมาซักที่นี่ จะต้องนำผ้านั้นเข้ามาแล้วก็จะต้องนำผ้าที่ซักเสร็จแล้วเนี่ยกลับออกไปคืนส่งให้กับลูกค้าทำให้ปัจจุบันไม่สามารถนำรถเข้าออกไปรับไปส่งผ้าได้จำเป็นต้องให้คนงานแบกผ้าจากรถเข้าไปยังเรือนซักแบกแบบนี้วันละหลายรอบแล้วก็แบกแต่ละครั้งไม่ใช่เบาๆนะคะค่อนข้างหนักมากกันเลยทีเดียว แล้วเครื่องจักรในการก่อสร้างของโครงการยังมาทำให้ท่อประปาแตกอีกเนื่องจากว่าซอยดังกล่าวนั้นเป็นซอยที่ค่อนข้างแคบจึงทำให้ตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักโดยเฉพาะธุรกิจของตนต้องเดือดร้อนกับการที่จะต้องนำผ้าออกไปซักที่เรือนซักสาขาเขาใหญ่ซึ่งทำให้มันต้องเพิ่มต้นทุนมากขึ้นไปอีกค่ะ
เป็นธุรกิจเกี่ยวกับซักผ้าอุตสาหกรรมครับผ้าโรงแรมผ้ารีสอร์ทผ้าโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็พวกร้านสปาร้านเสริมสวยอย่างเงี้ย
ค่ะ ทีนี้เราได้รับความเดือดร้อนยังไงเอ่ย
ความเดือดร้อนที่ได้รับณตอนนี้ก็คือพอหลังจากทำถนนไปแล้วนะครับ รถส่งผ้าของเราเนี่ยปกติแล้วจะมาจอดตรงบริเวณนี้ ซึ่งเป็นบริเวณที่ใช้รับส่งผ้าขึ้นรถลงรถได้แต่ว่าหลังจากที่พอทำถนนไปเนี่ย เราไม่สามารถเอารถเข้ามาในซอยได้ก็คือรถตอนนี้รถขนส่งไม่สามารถมาจอดที่ตัวโรงงานได้แล้วต้องไปจอดข้างนอก แล้วตอนขึ้นผ้าไม่ว่าจะตอนไปส่งผ้าหรือว่าตอนรับผ้ากลับมาแล้ว เราต้องแบกผ้าจากตรงที่จอดรถมาตรงนี้ฮะ
ค่ะ แล้วถนนเส้นนี้เขาใช้ระยะเวลาในการทำตั้งแต่เดือนไหน
ใช่ จริงๆเริ่ม
จนมาถึงตอนนี้
ตั้งแต่ปลายเมษาแล้วครับน่าจะ20 เมษานิดๆนะฮะ จนตอนแรกอ่ะเข้าใจว่าประมาณ15 วัน ก็บอกพนักงานแหละว่าให้ทนนิดนึงแบกแบบนิดนึงแต่ว่าอันนี้ก็ปาไป กี่เดือนแล้วตอนนี้ก็จะสิ้นเดือนมิถุนายนแล้วฮะ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วทีเนี้ยอยากฝากอะไรถึงหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะ ในการช่วยมาแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยค่ะ
จริงๆก็ไม่อยากฝากอะไรมากก็คืออยากให้ทำเสร็จตามที่กำหนดไว้ที่กำหนดเวลาไว้เพราะว่ามันเกิดผลกระทบหลายส่วนครับตรงข้ามก็จะมีหอพักด้วยที่เขาอยู่ตรงหน้าโรงงานเราแล้วก็โรงงานเราก็พนักงานต้องคอย ขนส่งผ้า เข้าออกครับก็อยากให้เร่งมาช่วยแก้ไขนิดนึง
อันนี้คือถนนสืบสิริอะไรคะ
ครับ สืบสิริซอย17ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งจากการที่ผู้สื่อข่าว KCTV ของเราได้ลงพื้นที่ไปสำรวจดูนะคะ แล้วก็ได้ไปพูดคุยกับคนในซอยเนี่ยก็พบว่าตอนนี้เนี่ยเป็นผู้รับเหมารายที่ 3 แล้วที่เข้ามาดำเนินการ แล้วก็ผู้รับเหมารายที่ 3 เองก็รับปากกับพี่น้องในซอยสืบสิริซอย 17 นะคะว่าจะดำเนินการทำถนนให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา 15 วันแน่นอนค่ะ